กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะเอาพวกนี้มาต่อสู้กันนะครับ นี่ไอ้พวกนี้เลย เริ่มจากไอ้พวกนี้ก่อนแล้วก็ไอ้พวก ต่อเรียงกันไปเรื่อยๆเลยละกัน ไฟไหม้บ้านแล้วมั้ง นี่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 เยอะเปล่าครับเยอะเปล่า บึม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 ฆ่าผมแล้วมั้งนะ โอ้โห เริ่มการต่อสู้ ตูม มันมีมากมายเกินไป เราต้องสู้กลับ นะครับทุกคน สู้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 ยัดทุกตัวลงไป ทุกตัวเลย แล้วเข้าการต่อสู้ได้ ตายมาแน่ โจมตีโจมตี ตูมตูมตูม ชนะ easy เดี๋ยวเราไปเล่นแมปอื่นกันทุกคน แล้ววันนี้ก็จะมาบอกด้วยว่า ช่วง ตอนนี้ ผมกำลังหาทางแก้เรื่องไลฟ์สด เดี๋ยวผมจะรีบหาทางแก้ให้ไวแสงที่สุดที่ผมจะทำได้แล้วกันนะ ซึ่งนะ ผมจะรีบหาวิธีทำ เพื่อไลฟ์สดให้ได้ นะครับ ในอนาคต อาจจะมีผู้ติดตามของผมอาจจะมีถึงร้อยคนนะ ในอนาคต มโนไปเองนั่นแหละอันนี้แค่มโนไป ไม่มีอะไรหรอก แตก ประกาศ เราก็ต้องรีบหาทางแก้การไลฟ์สดนะ ช่วงนี้นะ ถ้าผมหาทางแก้ได้ ผมจะไลฟ์สดให้ดูเลยแบบชัดๆ จุ๊บจุ๊บโอ้โห รถขับโคตรยากเลยไอ้เหี้ยไป กี่โลนะ อู้พุ่งแบบสุดแรงเกิด ไปไหนแล้วไม่รู้ แต่ที่รู้ๆเราขับอยู่ โอ้โห รถสายไปมา โอ้โหสไลด์เลย กลับมาลงพักอีกรอบ มันโคตรเร็ว เร็วแสงจ้าเลยครับ ผู้ชมทุกท่านโอ้โห โดนไปอย่างแป๊ะเลยกู โอ้โห ไม่ขับแล้ว ซึ่งวันนี้นะ เราจะทำการลงคลิปเล็กน้อยนะ งั้นคลิปนี้จะจบเพียงเท่านี้นะครับ พร้อมกับชุดหล่อๆของผม ไว้เจอกันคลิปหน้าไปละ บ๊ายบาย